ชื่อร้านสิรินูเดิลนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูต้มยำรสเด็ดค่ะ
Signature ของทางร้านคืออะไรครับ
เส้นหมูรวมต้มยำน้ำข้น
ราคาขายนี่เราขายอยู่ที่ประมาณชามเท่าไหร่ครับ
ถ้าธรรมดา หกสิบ นะคะ ถ้ามีไข่ออนเซนเราก็จะเพิ่ม สิบ บาท
ฝากร้านครับผม
ค่ะร้านอยู่นนทบุรี สิบห้า นะคะ ตลาดต้นสักค่ะ ซอยหนึ่งค่ะ ร้านสิรินูเดิลค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม